สวัสดีครับ จ่านาสิทธาสุงนะครับ นอกจากวัตถุมงคล ของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงนะครับ ที่เมตตาไว้ให้ลูกศิษย์ วันนี้ผมจะนำคุณมารู้จักกับพระคาถาต่างๆ ที่หลวงพ่อเคยเมตตาไว้ให้ วันนี้มีพระคาถาอะไรบ้าง ที่ผมจะแนะนำไว้ให้คุณรู้จัก และไว้ให้ภาวนา ไว้ให้เสกตัว เสกกาย เสกใจทุกวัน เพื่อไม่ให้ใจเราทิ้งพระรัตนตรัย ผมขอยกตัวอย่างเช่น พระคาถาเงินล้านที่ทุกท่านรู้จักอยู่แล้ว รวมถึงพระคาถาต่างๆที่มีมากมาย ถ้าคุณอยากรู้คุณฟังคลิปนี้ให้จบ บางท่านนะครับ นอกจากวัตถุมงคลแล้ว ก็ใช้พระคาถาต่างๆนะครับของหลวงพ่อในการภาวนาให้ชีวิตดีขึ้น ให้จิตใจดีขึ้น ปัดเป่าอุปสรรคนะครับ ขจัดสิ่งชั่วร้าย พวกคุณไสยมนต์ดำ พวกเสนียดจัญไรต่างๆ มีอยู่ในพระคาถานี้ด้วย นอกจากการอาราธนาพระคาถาตอนเช้าที่เราตื่นขึ้นมา เมื่อเราลืมตาขึ้นมาแล้วเราภาวนาพระคาถาเงินล้านใช่ไหมครับ สามจบ เก้าจบ สามสิบจบ ตามอารมณ์ใจของเรา ก็จะมีพระคาถาในการ ของวัตถุมงคลของหลวงพ่อ ก็ ก็คืออิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเสร็จก่อนออกจากบ้านเราก็ต้องเสกคาถาต่างๆ คุมกายคุมใจทับไปอีก เพื่อจิตใจเราจะได้จับอยู่ในพระรัตนตรัยให้เต็มที่ทั้งจากวัตถุมงคลและพระคาถา อย่างนี้เสียแล้วคุณจะหลุดใจจากพระรัตนตรัยได้อย่างไร ทำอะไรก็จะมีแต่ความศักดิ์สิทธิ์ มีแต่ความเพิ่มพูน เสกคาถาเสกใจ คำพูดก็จะมีแต่ความศักดิ์สิทธิ์ความเข้มขลัง เพราะฉะนั้นแล้วหลายท่านทำแล้วเกิดผลจริง ทำแล้วมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง แม้กระทั่งถ้าหากท่าน ตายไปในขนาดนั้น จิตของท่านจับพระได้แจ่มแจ้งแจ่มใส ท่านไม่ต้องกลัวครับ ท่านไปสุคติภูมิแน่นอน วันนี้ผมจึงอยากจะแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับพระคาถาต่างๆ และท่านชอบอะไร ท่านจดไว้บูชา ท่านแคปไว้บูชา หากคลิปนี้ถูกใจ ขอทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจ กดเพิ่มเพื่อน และแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักของช่องจ่านาสิทธาสูงด้วยครับ
พระพุทธคาถา สัมมาสัมพุทธัสสะ พระอรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ
คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า อิติปิโสวิเสเส อิอิเสเส พุทธนาเม อิอิเมนา พุทธตังโส อิอิโสตังพุทธปิติอิ
พระคาถาเงินล้าน
สัมปจิตฉามินาสังสิโม พระมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พระมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ
พระคาถาเรียกจิต จิตตะมหาจิตตังปิยังมะมะ พระคาถาสนองกลับผู้กระทำไสยศาสตร์ สัมปจิตฉามิ พระคาถาป้องกันคุณไสยและกันยาพิษยาสั่ง เมสัมมุขาสัพพาหรติเตสัมมุขา พระคาถาพระอินทร์ สหัสเนโตเทวินโททิพจักขุงวิโสทายิ พระคาถาพญายม นะโมพุทธายะ พระคาถานวด อิมัสมิงมาเร อิมังเต มาสัง วัสสัง อุเปมิ พระคาถาป้องกันอันตราย รูปพระพุทโธโหหิ พระคาถากันไฟไหม้ พระโสนามะยักโขเมตตะทันตะ ปริวาสโก วาสุนี หเต โหตุ เต ชยมังครานิ พระคาถากันฟ้าผ่า อากาเสจะพุทธทิปังกะโร นะโมพุทธายะ พระคาถาสมเด็จพระพุทธกัสสปะ พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ ศัตรูทั้งหลาย วินาศสันติ พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ โรคทั้งหลาย วินาศสันติ พระคาถาคงกระพันชาตรี พุทธังคงหนัง ธัมมังคงเนื้อ สังฆังคงกระดูก พระคาถาเสกขี้ผึ้งสีปากเมตตามหานิยม นาสังสิโม ปาสุอุชา พระคาถาโรยทราย ณจังงัง นะโมพุทธายะ ว่าหนึ่งจบ อิติสตูยามาคตา โรยไปว่าไป พระคาถากำบังตัว สัมปติฉามิ พระคาถาเมตตา พระอรหังสุขโตภควา นะเมตตาจิต พระคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์ นะมะนะอะนกนะอะกอนอะนะอะกะอังอุมิอะมิมะหิสุตังสุนะพุทธังสุอะนะอะ พระคาถาท่านท้าวเวสสุวรรณ พยัคฆาพยัคคังมานี่ให้หมด พระคาถาพระโมคคัลลานะประธาน อิติสุขติสุขโต อิติสุขติสุขโต พระคาถาพระพุทธกัสสปะ จิตตมหาโจรังวินาศสันติ พระคาถาท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ อิติสัมมาสัมพุทธัสสะพระอรหังรักษา พระคาถาสมเด็จพระพุทธกัสสปะ จิเจตสามหามันตัง พระคาถาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า โหตุ พระคาถา พุทธคาถา มหาวิชโยโหหิ อสังวาโส